สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ ค่ำหน่อยนะครับ วันนี้มาอยู่ แปลงญาติๆกันนะครับ ที่ กำลังจะหยอดนะครับ ไถนะครับไถตอนเช้านะครับ แล้วก็มาปั่นตอนเย็นๆอย่างเงี้ยครับ อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็น ภาพก็จะมัวๆหน่อยนะครับเพราะมันมืดแล้วนะ ภาพจริงมันมืดแล้วนะครับ ก็ มันแล้วแต่นะครับ เหตุผลที่ทำไมถึง มาปั่นตอนค่ำๆนะครับไถแล้วก็ปั่นเลยนะครับ ไม่ให้แดดเนี่ยมันตากแดดไม่ให้ดินเนี่ยมันตากแดดนะครับ เพราะว่ามันแห้งไวนะครับ ถ้าเราบังคับเอาดินที่มันเละจัดนะครับ เละเกินปั่นไปมับนะครับ มันก็จะไม่ดีนะครับ เวลาเราหยอดข้าวโพดไปหยอดไปเนี่ยดินมันจะแน่นนะครับ เราหยอดข้าวโพดยังไงให้ดินมันฟูนะครับ ท่านก็พิจารณา ดินของท่านเองนะครับ ถ้าเป็นดินทรายเราก็ต้อง ไถกับปั่นเนี่ยวันเดียวกันนะครับ อย่าให้ก่อนเม็ดลงดินเนี่ยเวลาปั่นเสร็จเนี่ย นะครับ อย่าให้โดนแดดก็คือปั่นตอนเย็นนะครับ แล้วก็เช้าก็หยอดอะไรประมาณนั้นนะครับ หรือไม่นะครับ ก็ปั่นนำหน้าแล้วก็หยอดตามหลังเลยนะครับ ได้อย่าไปปั่นตากแดดไว้นะครับ ปั่นตากแดดไว้ก็ ความชื้นก็หายไวนะครับ เราก็ต้องให้มันไวที่สุด ช้าไม่แต่วันเดียวเดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นนะครับ ไม่จะไม่ขึ้นเอานะครับ อันนี้ก็8 ไร่ 2 งานนะครับ เนี่ย มีรถเป็นของตัวเองก็จะดีหน่อยนะครับ เวลาเราจะทำยังไงก็ทำอะไรได้ เวลาไหนก็ได้นะครับ ทำช่วงไหนเวลาไหนก็ได้นะครับ นะครับ เวลาปั่นก็ นะครับ นะ ไถไปทางไหนปั่นไปทางนั้นนะครับ อย่าไปปั่นตัดนะ จะหยอดไปทางไหนก็ปั่นไปทางนั้นนะครับไถไปทางนั้นนะครับ ไถทางยาวแต่จะหยอดทางยาวก็ปั่นทางยาวหยอดทางยาวนะครับ เพราะว่าร่องน้ำเนี่ยน้ำเนี่ยจะได้ร่องเข้าไปนะครับ จะได้ร่องได้สะดวกนะ ถ้าเกิดเราปั่นตัดเนี่ย น้ำมันจะไปไม่สะดวกนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ นะ เนี่ยนี่ก็มืดแล้วโอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวรถมาละนะครับ ปั่นก็ใช้เกียร์หนึ่งนะครับ500 504 520นะครับ แล้วก็รอบนะ รอบ500ใส่เกียร์หนึ่งใส่เกียร์โลสี่ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ดินด้วยนะว่าเราจะใช้เกียร์อะไรนะครับ แล้วแต่ความชื้นของดิน ถ้าเละเกินเราก็ใช้เกียร์ slow นะครับ เกียร์ที่ต่ำลงนะครับ เวลาปั่นนะครับ เวลาปั่นเราก็ วนนะครับ เวลาปั่นเราสมควร ควรจะวนนะครับ วนยังไงนะครับ ก็คือ เราไม่มีการถอยหลังนะครับ คือปั่นมาปุ๊บเนี่ยเราก็ถอยหลังไปอีกไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ว่าปั่นไปนะครับ ไม่ใช่ปั่นไปซ้ายไปขวาไม่ใช่นะครับ ก็คือ ปั่นนะครับ ปั่นมาเราก็ไปจับหน้าจับงานนะครับ จับหัวงานนะ ปั่นทางนู้นนะครับ เราก็ปั่นทางนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ขามาเนี่ยขามาทางมือผมเนี่ยทางผมเนี่ย จะปั่นไปทางนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมี แล้วก็ จะปั่นไปทางนู้นเรื่อยๆนะครับจนเสร็จนะครับ ถ้ามันสั้นเนี่ยเราก็จับหัวงานครึ่งเลยนะครับ เราปั่นข้างนะครับ เรามาเราปั่นข้าง เสร็จปุ๊บเราไปตรงกลางเลยครับ ไปตรงกลางเสร็จแล้วเราก็ปั่น ปั่นไปเรื่อยๆครับไล่ไปเรื่อยๆ อย่างนั้นรถมันจะไม่ต้องเดินหน้าถอยหลังนะครับ มันจะไม่เสียรถนะ เฟืองจะได้ไม่ต้องเดินหน้าถอยหลังนะครับ ใครมีนิสัยทำอย่างนั้นอย่านะครับ เพราะว่า รถเนี่ยมันเดินหน้าถอยหลังบ่อยเนี่ยมันไม่ดีนะครับ ให้รถมันเดินหน้าไปเรื่อยๆทำยังไงก็ได้นะครับ ก็ให้เราทำเดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับ เวลาปั่น เวลาโค้งเนี่ย มันจะสาดดินนะครับ แล้ว ขอบโรตารี่ในนะครับ ขอบโรตารี่ในนะครับ มันจะกินดินเป็นขอบ มันจะกินดินเป็นคลื่นนะ ให้เรายกผาหน่อยนึงนะครับ เวลาเลี้ยวอ่ะ เวลาเลี้ยวโค้งอ่ะ ไม่เราก็จับไส้กว้างๆนะ เราจับไส้กว้างๆเราจะได้ไม่มีปัญหานะครับทำยังไงก็ได้แหละให้มันเรียบนะครับทำยังไงก็ได้ให้มันเรียบให้หัวงานมันเรียบสวยนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องปั่นตัดก็ได้นะครับเนี่ยไม่ต้องปั่นเก็บหัวงานหรอกครับ เดี๋ยวแถกร่องแล้วก็หยอดได้นะครับหยอดได้ เห็นไหมไม่น่าเห็นนะครับ เวลาเราเลี้ยวแคบเกินเนี่ย เวลาโรตารี่มันเลี้ยวเนี่ย มันจะเป็นร่องนะครับ มันจะเป็นร่อง มันจะไม่มีดินจะปลูกนะครับ มันจะไม่มีดินนะครับ มันจะเป็นร่องน้ำอ่ะ นะ เดี๋ยวท่านผู้ชมคนไหนทำก็เดี๋ยวก็เห็นนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ มันมีเทคนิคนะครับทำยังไงให้มันเรียบทำยังไงให้มันสวยนะครับ เวลาปั่นก็เอาฝาลงนะครับ บอกให้เขาเอาฝาลง ถ้าฝาลงไม่ได้คุณกลับบ้านไปเลยนะครับ เวลาใครจ้างมานะ บอกฝาลงไม่ได้กินน้ำมัน ฝาลงไม่ได้มันจะไม่ลึกอย่าไปเชื่อนะครับ ฝาลงก็คือรูดหน้าดินให้มันเรียบนะครับ มันไม่ใช่ปั่นน้ำนะ ไม่ใช่ปั่นนา ที่เราจะเอาฝาขึ้นนะครับ ให้เขาเอาฝาลง ถ้าเขาไม่ยอมให้เอาฝาลง เปลี่ยนเจ้านะครับ ควรจะเอาฝาลงนะครับ เวลาปั่นนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ถ้า เราทำดีแล้วเนี่ยขึ้นทุกเม็ดนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่า หยอดเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีมงานหยอดมีกี่คนนะครับ ทำต้องใช้ยังไงบ้างกี่ไร่นะครับ อันนี้เป็น 8 ไร่ 2 งานนะครับพรุ่งนี้ก็กะวันเดียวให้เสร็จนะครับ 3 คนนะครับ แท็กนำแนว 1 คนนะครับนำร่อง 1 คนนะครับ แล้วก็ใส2คนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปรับจ้างเนี่ย ผมก็จะมีทีมงานอีกคนนึงนะครับขึ้นรถปั่นอีกคนนึง ปั่นไปปรับไปนะครับ ไม่ใช่ว่าปั่นเฉยๆนะครับ ผมไม่ปั่นเฉยๆนะครับเห็นแสงไฟไหมแสงไฟรถนะครับ ไม่ได้ปั่นไปเฉยๆนะครับ ผมใส่ผ่านหน้านะครับ ไม่ใช่ถอดผ่านหน้านะครับ ไม่ เสียน้ำมันไม่ว่านะครับ เสียหน้าไม่ได้นะครับ เราต้องทำให้ยังไงก็ได้ให้น้ำแล้วก็ไม่มีแอ่งนะครับ เราก็ปั่นวนตรงไหนเป็นโคกเราก็ดันลงให้นะครับนิดนิดหน่อยๆนะครับ เราปั่นเราดันลึกไม่ได้นะครับ เราปรับลึกไม่ได้ เวลาจะหยอดเนี่ยเราก็ปั่นบางเราดันบางๆนะครับ เพื่อที่เราปรับพื้นที่อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าปรับเยอะไม่ได้นะ ดันจนดินไม่มีนะครับ ดันจนถึงดินแข็งข้างล่างเนี่ยไม่ได้นะ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นปลูกแล้วล่ะนะครับ โอเคนะครับ